ประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้แสวงบุญนะครับท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการไปรับประทานอาหารกลางวันนะครับทางสว่างประทีปศรีราชามีรถบัสบริการท่านออกทุก 15 นาทีนะครับประชาสัมพันธ์ถึงผู้แสวงบุญท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการไปรับประทานอาหารกลางวันมื้อเที่ยงนี้นะครับเรามีรถบัสสีเหลืองบริการท่านฟรีนะครับเรามีรถบัสสีเหลืองบริการท่านฟรีขึ้นไปยังโรงอาหารนะครับหรือว่าท่านใดที่อยากจะเดินไปก็เดินไปด้าน ทิศ
โอ้ เร็วเนาะ
เหนือครับ ครับขึ้นได้เลยครับ เป็น ครับท่านใดที่มีความประสงค์นะครับต้องการไปรับประทานอาหารกลางวันมื้อเที่ยงนี้นะครับสามารถขึ้นรถบัสของสว่างประทีปได้เลยนะครับสีเหลืองเราจะออกทุก 15 นาทีนะครับเราจะออกทุก 15 นาทีนะครับ
เพราะว่าเป็นหลุมเดียว
อีกประมาณ 5 นาทีจะออกตอน 11 โมงนะครับท่านขึ้นไปบนรถได้เลยนะครับ อีกรอบหนึ่งคือ 11:15 นะครับ
กาแฟลงเจ